แล้วพี่น้องอีกแล้วพาเด็กหน่อยมาเที่ยวสวนกวางอีกแล้วพี่น้อง สวนสัตว์ขอนแก่น ว้าน้องเจลี
เสละไข่มุก
น่ากลัวจังเลยไดโนเสาร์
เห็นหน้าแก้ม
ไดโนเสาร์ทำยังไงนะ ไดโนเสาร์ทำยังไงนะ
กำลังตื่นเต้น
ไดโนเสาร์เลย
ซ้ายมือฟลามิงโก้ครับนกฟลามิงโก้
ก็มา
สวยจังเลย
เห็นนกไหมน้องเจลีนเห็นนกไหมเห็นนกไหมน่ะเห็นนกไหม นกสวยมากเลย
มันคือเศร้าเป็นสีชมพู
ซ้ายมือลีเมอร์หางแหวน
หางไล่ๆอยู่บน
ต้นใหม่
เห็นหางการกัน
หางด้วยหางมันอ่ะ
คือเห็นหางการ เห็นหางการ
ว่าเห็นไหม
รถจะจอดให้ลงตามสถานีนะครับ รถไม่จอดรอนะครับ รถไม่ได้พาขี่ให้ชม รถจะเวียนตลอดส่วนด้านล่างขึ้นได้ทุกคันลงได้ทุกคัน สถานีแรกหมีครับนกครับ ตรงนี้ชมนกลงตรงนี้ได้เลย มีลงไหมครับ
นกอะไรหนู
มีลงไหมด้านหลังลงไหม
นกอัน
กำลังเห็นข้าง
มีนก